สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นภาพรวมของปี 2564 นะคะ ซึ่งเป็นของลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤษภาคมถึงวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ พี่พฤษภนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาในปี 2563 นะคะ ชีวิตเหมือนจะเริ่มฟื้นนะคะ แต่สักระยะหนึ่งก็กลับมามีปัญหาอีกครั้ง ทำให้พี่พฤษภรู้สึกท้อแท้นะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ ก็เดินหน้าแล้วก็สักพักก็ถอยหลังในปี 63 นะคะ ก็เลยทำให้พี่พฤษภเหมือนจะดีแล้วก็กลับมามีปัญหา หรือว่าไม่มีใครช่วยเหลือต้องช่วยเหลือตัวเอง มันก็เลยแล้วก็คิดอะไรไม่ค่อยออก มันก็เลยทำให้พี่พฤษภรู้สึกท้อแท้ได้นะคะ แต่ก็ในปี 2564 นะคะ ก็ถือว่า ดาวพฤหัสได้เดินไปในทิศทางที่ดีสำหรับพี่พฤษภและเอื้ออำนวยให้พี่พฤษภในหลายๆเรื่องนะคะ ค่ะ บวกกับที่ในช่วงของปลายปี 63 นะคะ ดาวราหูได้ย้ายออกจากการเงินของพี่พฤษภ นะคะทำให้การเงินของพี่พฤษภในปี 64 ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันสุขภาพของพี่พฤษภนะคะ เนื่องจากราหูมาทับก็อาจจะทำให้พี่พฤษภป่วยได้ง่าย หรือว่ามีปัญหากับญาติพี่น้อง มีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินบ้านอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ ก็จะแนวหงุดหงิดหรือว่า ทำให้เสื่อมเสียอะไรแนวนี้มากกว่านะคะ หรือญาติพี่น้องป่วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าการเงินก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ ค่ะ บวกกับดาวเสาร์นะคะ ก็อยู่ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองคือศุภะก็ ทำให้พี่พฤษภรู้สึกดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ในปี 64 ในปี 64 นะคะ ด้านการงานของพี่พฤษภนะคะ ก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของตำแหน่งในช่วงของเมษายนจนถึงกันยายนนะคะ แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสดีๆสำหรับคุณเข้ามานะคะ บางท่านก็ได้เลื่อนตำแหน่ง หัวหน้าส่งเสริมช่วยเหลือ หรือว่ามีสติปัญญาในการคิดหรือทำอะไรนะคะ เจ้าของธุรกิจก็งานเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ มีลูกค้ามากขึ้นค่ะ ก็ถือเป็นช่วงที่ดีนะคะ พี่พฤษภก็คงจะเหนื่อยน่าดูในเรื่องของงานนะคะ งานก็เยอะขึ้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับพี่พฤษภนะคะ เพราะที่ผ่านมาเป็นอะไรที่แย่สำหรับพี่พฤษภมากเลย ค่ะ ก็ขอให้พี่พฤษภขยันนะคะ แล้วพี่พฤษภก็จะสมหวังค่ะ เพราะว่าในปี 64 ก็มีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะ หรือไม่ ก็ใครที่ต้องการขายบ้านขายที่ดินก็สามารถขายได้และทำได้นะคะ ในช่วงของกลางปีค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินนะคะ จากที่บอกไว้แล้วว่า ดาวราหูย้ายออกจากการเงินนะคะ ก็ทำให้คุณสามารถที่จะเก็บเงินได้ ในขณะเดียวกันในช่วงที่ผ่านมา คุณเป็นช่วงที่คุณเสียเงินแบบเปล่าประโยชน์นะคะ เสียเงินแบบไม่คิดว่าจะเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะ บางทีไม่มีเหตุที่สมควรจะเสียเงินแต่ก็เสียนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เก็บเงินไม่อยู่แต่ในปี 64 คุณสามารถที่จะเก็บเงินได้ เก็บเงินอยู่ ดังนั้นเลยทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บนะคะ ในปี 64 ค่ะ ก็ถือเป็นเรื่องดีสำหรับเรื่องการเงินนะคะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในเรื่องของความรักในปี 64 ก็จะเป็นช่วงที่มีคนเข้าหาคุณนะคะ ดังนั้นคุณต้องมีสติในการ คบหรือว่าติดต่ออะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากราหูเข้ามามันก็จะทำให้ มีคนแปลกๆ ลักษณะแปลกๆเข้ามาหาคุณ มีทั้งดีและไม่ดีปะปนมานะคะ ดังนั้นต้องมีสติในการคบหรือติดต่อกับคนนะคะ จะได้ไม่ก่อปัญหาในภายหลังนะคะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ พี่พฤษภสามารถทำบุญเสริมดวงด้วยการช่วยเหลือคนพิการนะคะ หรือว่าทำบุญกับโรงพยาบาลต่างๆนะคะ บริจาค 10 บาท 20 บาทให้ทำเป็นประจำนะคะ มีโอกาสก็ออกกำลังกายวิ่งโยคะบ่อยๆค่ะ หรือว่าเดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพอช่วยได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าจะเสริมดวงในเรื่องของการงานก็มีโอกาสก็ไปปฏิบัติธรรม สวดมนต์ บริจาคหนังสือให้ทุนการศึกษานะคะ ก็จะ ทำให้คุณมีโชคลาภและมีโอกาสดีๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือค่ะ ก็ คำพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันบ้าง ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง 0644291574 ค่ะ หรือ ID Line naza2642 ค่ะ ฝากไลค์ ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในเดือนต่อไปหรือปีต่อไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ